สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้นะครับผมจะมาประชาสัมพันธ์ โครงการอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพนะครับเพื่ออาชีพของกระทรวงศึกษาธิการโดยรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุช นะครับเป็นคนสร้างโครงการนี้แล้วซึ่งเป็นประโยชน์กับเยาวชนที่ขาดทุนทรัพย์นะครับเพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่เด็กไม่ต้องเสียค่าเทอม เด็กไม่ต้องเสียค่าหอพักแล้วก็เด็กไม่ต้องเสียค่าอาหาร นะครับ วิทยาลัย เทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีนะครับในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกของสโมสรด้วยนะครับได้ร่วมมือกับ สโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาภิเษกครับ โดยมีท่านนายกชลพัฒน์พิมพาเป็นนายกสโมสรในในปีนี้นะครับซึ่งท่านก็เล็งเห็นความสำคัญที่จะช่วยเหลือเด็กยากจนนะครับที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในจังหวัดข้างเคียงมาร่วมโครงการนี้กับเรานะครับ โครงการนี้ถ้ามาเรียนที่เราในเด็กสำหรับที่จบม สาม นะครับแล้วก็ มาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีเนี่ย ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับไม่ว่าค่าเทอมค่าหอพักแล้วก็ ค่าอาหารสามมื้อเพราะฉะนั้นจะช่วยเหลือผู้ปกครองได้เลยเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณนายกสโมสรของเรานะครับที่ได้ร่วมมือกับ ตัวผมซึ่งเป็นสมาชิกอยู่นะครับทำโครงการดีๆให้กับประชาชน ให้กับครอบครัวที่ยากไร้นะครับ มาร่วมมือสร้าง วิทยาลัยเปิดระดับปวชนะครับสาขาอะไรบ้างมีช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ ช่างยนต์นะครับการโรงแรมการขายการตลาดนะครับบัญชีคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แล้วก็ร่วมมือถ้าระดับปวสก็จะมีเรื่องของระบบรางและอากาศยานด้วยนะครับฝาก ท่านผู้ปกครองหรือใครที่พบเห็นเด็กยากไร้ไม่มีที่เรียน ก็ แจ้งมาที่สโมสรหรือแจ้งมาที่วิไลได้นะครับ ในเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สาม หก สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ถึงสี่แล้วก็ ครูแนะแนวด้วยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วก็สามารถสมัครออนไลน์ได้ นะครับทำไมต้องมาเรียนที่นี่ครับ ที่นี่เราเรียนเหมือนที่เยอรมันเราปฏิบัติสี่วันทฤษฎีวันเดียว แล้วเราสอนแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ตลาดต้องการเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถไฟฟ้าเรื่องของไฮบริดนะครับหรือในเรื่องของการขายการตลาดที่เป็นของบริษัทใหญ่ๆที่ทำเรื่องพวกนี้เรื่องการสร้างเกมเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ธุรกิจเรื่องบัญชี ซอฟต์แวร์บัญชี ในเรื่องของการโรงแรมที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นอะไรที่สมัยใหม่ เราสอนตามความต้องการของตลาด เรียนทฤษฎีวันเดียว ปฏิบัติ สี่ วันเหมือนที่เยอรมัน เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกหลานของท่านเก่ง แล้วก็มีรายได้เหมือนที่เยอรมัน ต้องมาเรียนที่นี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ขอบคุณที่ติดตามรายการเราครับ ขอบคุณมากเลยครับ